ONE Championship ตะวันฉาย พี เค แสนชัยลงนวมเสริมฟิตสินสมุทรกลิ่นมีลุยศึก ONE Fight Night สิบหก สินสมุทรสุดปลื้มใจได้น้องชายคนเก่ง ตะวันฉาย บุกถึงค่ายช่วยลงนวมทวนเชิงเสริมแกร่งให้ก่อนมีคิวชกไฟต์สำคัญในศึก ONE Fight Night สิบหก สินสมุทรกลิ่นมีนักกีฬาขวัญใจชาวไทยวัย ยี่สิบแปด ปีพร้อมเต็มที่ทั้งด้านกำลังกายและกำลังใจหลังได้รุ่นน้องคนเก่ง สายดาราตะวันฉาย พี เค แสนชัยเจ้าของบัลลังก์ ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอแวะเวียนมาถึงค่ายฝึกซ้อมที่พัทยาช่วยติววิชาลงนวมทวนเชิงให้ก่อนขึ้นเวทีเจอกับมูชีนชาฟีมวยแทนวัย ยี่สิบหก ปีจากสเปนในศึก ONE Fight Night สิบหก ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วงเวลาไพรไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน หกสิบหก ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ทางเจ้าของฉายาอควาแมนแดนสยามรวมถึงรุ่นน้องร่วมค่ายเวนำอย่าง ปตทวรุจิรวงศ์และนาบินอานานก็เคยบุกมาที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเพื่อเป็นคู่ปล้ำให้กับตะวันฉาย มาแล้วในการเตรียมความพร้อมศึกป้องกันเข็มขัดครั้งแรกในศึก ONE Fight Night เจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนเป็นทาง เจ้ากัน ที่โชว์พลังแกร่งชนะ ที เค โอ ยกแรกจามานยูซูฟออ่างฟอฟันคู่ชกจากตุรกีลงอย่างสวยงามการมาช่วยเหลือฝึกซ้อมกันในครั้งล่าสุดจึงเหมือนเป็นการตอบแทนน้ำใจและแสดงมิตรภาพที่ดีต่อกัน เดิมทีสินสมุทรมีคิวเปิดศึกภาคสองกับเลียมโนแลน นักชกจากอังกฤษที่เคยเอาชนะมาได้ในการเจอกันครั้งแรก แต่สุดท้ายคู่แข่งเกิดอาการป่วยกระทันหันต้องถอนตัวจากศึกนี้ทำให้ได้มูชีนชาฟีนักชกดีกรีแชมป์ชาวสเปนเชื้อสายโมร็อกโกอาสามาขอขัดตาทัพแทน โดยจะพบกันในกติกามวยไทยรุ่นไลเวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอ สำหรับมูชีนมวยขวาอันตรายวัย ยี่สิบหก ปีเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรผ่านการขึ้นสังเวียนมวยไทยระดับโลกมาโชกโชนและมีดีกรีเป็นถึงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยถึง สอง รุ่นด้วยกันโดยฟอร์มอันยอดเยี่ยมที่ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักนั่นก็คือไฟท์ที่เขาเอาชนะ ที เค โอ ไมเคิลซัมเปรียเจ้าของแชมป์ชาวอิตาลีกระชากเข็มขัดแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ในพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์มาคาดเอวได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาร่วมลุ้นส่งกำลังใจกันว่าอดีตผู้ท้าชิงอย่างสินสมุทรจะสกัดทางมูชีน ที่หวังมาเปิดตัวบนสังเวียนวันครั้งแรกให้น่าจดจำได้หรือไม่โดยผู้ชนะในไฟต์นี้อาจมีลุ้นได้คิวชิงบัลลังก์กับรีเกียนเออร์เซลนักสู้จอมแกร่งจากซูรินาเม่ในอนาคตก็เป็นได้ แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมศึก ONE Fight Night สิบหก ในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์เริ่มคู่แรกเวลา เจ็ดนาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทาง watch dot one dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ และทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม สิบนาฬิกา